ครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันนะครับในช่วงเที่ยงๆเนาะ เราจะมาพูดถึงวิธีการนะครับดูแลตัวเองครับเมื่อท่านได้กลายเป็นกลุ่มเสี่ยง ของโควิด -19 นะครับ มันจะมีวิธีการรูปแบบไหนบ้างที่จะสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้หรือว่าคนที่ตัวเองรักได้ ก่อนอื่นทักทายทุกท่านนะครับทักทายทุกท่านที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ จะมาพูดเรื่องนี้ให้ข้อมูลเรื่องนี้แบบค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ หลายท่านเดี๋ยวเข้ามา ก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับที่กดไลค์ให้กดแชร์ให้นะครับ โควิด -19 นะครับวันนี้เราจะมาตีประเด็นตัวนี้ ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันก่อน เพราะว่าถ้าเผื่อจะหวังพึ่งคนอื่นก็คงจะยากนะครับรับฟังไว้นะครับรับฟังไว้เผื่อได้ใช้กับคนที่ท่านรัก นะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณแสงคำเสาด้วยสวัสดีคุณธนินีด้วยนะครับซับใสงามนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ วันนี้สำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆเดี๋ยวจะพูดให้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเรื่องกับโควิด เมื่อท่านกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วท่านจะทำอย่างไร ตอนนี้ก็เราก็เห็นว่าระลอกนี้ กลับมา ก็อย่างว่านะครับ คนบางคนก็จะเอาแต่ความดีความชอบเข้าตัวเองนะครับแล้วก็โยนความผิดให้ประชาชน ซึ่งประชาชนอย่างเราก็ต้องรับเคราะห์กันเอง ความแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 และวิธีการรักษาและวิธีการที่แบบว่า เราจะ ช่วยเหลือตัวเองอย่างไร นะครับ วันนี้เราลองมาตีแผ่เรื่องนี้กัน นะครับ โอเค เสียงชัดไหมครับขอบคุณมากครับเสียงชัดไหมนอ จะได้เริ่มต้นได้แบบ ไม่ตะกุกตะกักนะครับหลายๆรอบก็ <laughs> กำลังจะพูดหน่อยก็บอกว่าเสียงไม่ชัดแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ บรรยากาศก็วันนี้ออกเย็นๆนะครับแดดเริ่มออกมาก็โอเค เราเห็นนะครับตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยโควิด -19 เนี่ยเราเห็นแต่แถลงเกี่ยวกับเรื่องจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อจะเพิ่มจะลดอะไรไงและวิธีป้องกัน ไอ้กับหลายๆสื่อก็พยายามที่จะมา แบบยังใช้เป็นการเมืองกันอยู่นะครับยังใช้รูปแบบเป็นการเมืองกันอยู่ เป็นไอ้แบบว่าโยนความผิดให้คนอื่นนะครับถ้าควบคุมอยู่ได้ประชาชนให้ความร่วมมือกัน ก็จะยกความดีความชอบให้ตัวเอง ก็มีหลายกระแสนะครับที่ทะเลาะกันอยู่ตอนนี้ก็คือมุมมองของเรื่องการแพร่เชื้อกระจายโควิดเพราะโควิดเนี่ย จะยอมให้คนแค่ไม่กี่คนเสียสละหลายๆเดือนเนี่ย โดยที่ว่าคนบางกลุ่มก็ไม่เคยเสียสละอะไรเลย นะครับ ให้คนหมู่มากเสียสละ คนอีกกลุ่มหนึ่งไม่เสียสละอะไรเลย บอกตลาดนัดเป็นที่จุดพื้นที่เสี่ยง ตลาดนัดจะเสี่ยงได้ยังไงครับตลาดนัดมันเป็นพื้นที่โล่ง แค่คุณเพิ่มมาตรการให้สวมหน้ากากเข้าตลาดนัด ก็จัดตลาดนัดการอยู่การกินการหมุนเวียนได้ปกติ แต่คุณไปปิดตลาดนัดแต่ให้คนไปกักตุนอาหารที่ห้างสรรพสินค้า มันใช่เหรอครับ ให้ตุนอาหารที่ห้างสรรพสินค้า และวิธีการรักษา โควิด -19 เนี่ย นะยังคลุมเครือ หลายๆคนก็ยังรอความหวังก็คือรอวัคซีนอย่างเดียว เหมือนกับเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้คนทะเลาะกันได้ค่อนข้างที่จะมากที่สุดด้วยซ้ำไป ไวรัสชนิดนี้นะครับอันตรายถามว่าอันตรายไหมก็อันตรายถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ นะครับ มาลองหาวิธีแก้ร่วมกันดูนะครับลองเช็คดูว่าถ้าแก้ ไวรัสชนิดนี้ เราจะมาแก้กันยังไง แล้วฟังดูดีๆนะครับถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยง ถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่ ให้ดูแลคนในครอบครัวตัวเองนะครับ อันตรายที่สุดถ้าคุณกักตัวอยู่แต่ในห้อง ขอพูดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อันตรายมากที่สุดถ้าคุณขังตัวเองไว้ในห้อง นี่คือความจริงครับ ถ้าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงที่รับเชื้อไวรัสชนิดนี้จะ เข้าไปอยู่ในร่างกายแล้วก็นะครับจัดการคนที่อ่อนแอ ถ้าคุณกักตัวอยู่แต่ในห้อง เหมือนคุณเพาะเชื้อนะครับโควิด -19 ไปในตัวครับ ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนช่วงนี้มีหนาวมาโควิดก็เลยระบาดได้ค่อนข้างที่จะง่าย การกักตัวอยู่ในห้อง จึงเป็นอะไรที่เหมือนกับการขังเชื้อและเพาะเชื้อนะครับ ถ้าคุณไปเป็นกลุ่มเสี่ยงรับเชื้อมา คุณกลุ่มเสี่ยงที่รับเชื้อมาคุณไม่รู้หรอกว่าคุณติดหรือไม่ติด แต่ไวรัสโควิด -19 มันมีวิธีการป้องกันที่ดีกว่านั้นครับ การรับเชื้อมาในระยะแรก นะครับ สมมติว่าคุณไปเดินผ่านไปเดินในตลาดหรือไปพบปะผู้คนมาและไปอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงคนไหนเป็นไม่เป็นไม่รู้นะครับ คุณกลับมาถึงห้องนะครับ โควิด -19 เนี่ย วิธีการของมันคือมันทำลายอะไรครับมันทำลายภูมิคุ้มกันครับ โควิด -19 ทำลายภูมิคุ้มกัน ทำให้ภูมิคุ้มกันคุณบกพร่อง เมื่อภูมิคุ้มกันบกพร่องมันจะคล้ายอะไรครับมันคล้ายๆเชื้อ HIV เมื่อไปตรวจเลือดก็จะเป็นบวก แต่ไม่ใช่ HIV นะครับแต่ไม่ใช่โรคเอดส์นะ เป็นเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง เมื่อภูมิคุ้มกันบกพร่องทำไง ร่างกายมันก็สอดรับกันนะครับว่า เมื่อคุณไม่มีตัวอะไรเป็นเกราะป้องกันตัวเองแล้วมันทำลายตรงไหนเป็นตัวหลักก่อน มันก็จะไปเริ่มเพาะเชื้อที่ปอดคุณ นะครับเพาะเชื้อที่ปอด มันคล้ายๆไวรัสที่ผสมระหว่างนะครับเชื้อที่ทำลายภูมิคุ้มกันให้บกพร่องแล้วก็วัณโรค นะครับ ซึ่งอันตรายใช่ไหมครับทุกๆท่านก็เห็นอยู่ว่า เกิดการระแวดระวังและน่ากลัวแค่ไหน โควิด -19 เนี่ย เมื่อรับเข้าสู่ร่างกายแล้ว มีวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับเมื่อคุณไปกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงคือเมื่อมันรับเข้ามา คุณต้องขับออกทางเหงื่อหรือปัสสาวะเป็นหลักก่อน เพื่ออะไร เพื่อเชื้อระยะแรกมันจะไม่ได้ขยายตัวไปรวดเร็วไงครับ ฉะนั้นเมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายเราไปรับมาเราดูแลคนในครอบครัวเรา ไปหาสมุนไพร หรือจะเป็นขิงก็ได้ที่ดื่มอุ่นๆแล้วมันขับเหงื่อ เพราะโรคชนิดนี้มันมาทำลายภูมิคุ้มกันนะครับคนไหนที่ร่างกายแข็งแรงอยู่สามารถออกกำลังกายได้ ก็ให้ออกกำลังกายให้เหงื่อออกแล้วค่อยอาบน้ำนะครับค่อยอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด เพื่ออะไรครับ เพื่อเชื้อไวรัสจะไม่ได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วแล้วก็ ไปทำลายระบบร่างกายคุณให้มันอ่อนแอลงครับ การขับเหงื่อออกจากร่างกายสำคัญมาก ประเทศไทยจึงเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะดูแลโควิด -19 ได้ดี เนื่องจากมันเรามีอากาศร้อน เรามีอากาศร้อนเมื่อสัมผัสมา บางทีก็สัมผัสคนป่วยแหละ เป็นแล้วติดกับคนที่เป็นมา รับมา3วันถึง5วันแรก มันสามารถหายออกจากร่างกายคุณไปได้ อยู่กับการขับเหงื่อออกจากร่างกายเป็นหลักก่อนครับ ระวังให้ดีกับการขังตัวเองแค่อยู่ในห้อง ยิ่งเปิดแอร์เย็นๆนอนนะครับเชื้อมันยิ่งชอบในการเพาะตัว ปอดที่เราจะมีปัญหานะครับและคนมีโรคประจำตัว และคนเด็กผู้หญิง และคนแก่ ภูมิคุ้มกันจะไม่เท่ากับคนที่ร่างกายแข็งแรงปกติทั่วไป พยายามทำตัวเองให้หายใจให้โล่งให้ได้ นะครับน้ำขิงหรือยาอะไรต่างๆที่เป็นสมุนไพรไทยที่มันขับเหงื่อได้ ดื่มเข้าไปอุ่นๆนะครับ วอร์มร่างกายถ้าขับเหงื่อออกมาได้พอสักระยะหนึ่งก็ไปอาบน้ำพักผ่อน สำหรับท่านใดที่กักตัว อย่ากักตัวในห้องเฉยๆมันอันตราย การนั่งรอนอนรอเวลาที่มันจะแสดงอาการออกมาว่าคุณติดหรือไม่ติดนะ อันตรายมากครับ ในระยะเริ่มแรก จงทำแบบนี้ก่อนถ้าคุณคิดว่าตัวคุณคือกลุ่มเสี่ยง เพื่อลดอัตราของเปอร์เซ็นต์ที่จะติดนะครับ ถามว่ารับมารับเข้าสู่ร่างกายแต่มันขับออกได้ มีจุดสังเกตอยู่หลายจุดนะครับประเทศไทย มีจุดสังเกตอยู่หลายๆจุดทำไม หลายๆเคสนะครับหายโดยที่ไร้สาเหตุ แต่คนที่ตายตายเพราะร่างกายไม่สมบูรณ์แข็งแรงหรือมีโรคภาวะแทรกซ้อนหรือว่าไวรัสมันกระจายได้ ถึงขั้นสูงสุดแล้วมันก็ทำลายปอดทำลาย ทำให้คุณกลายเป็นบวก คล้ายๆกับภูมิคุ้มกันบกพร่องครับ เราได้ยินภูมิคุ้มกันบกพร่องเราคิดถึงโรคเอดส์ทันทีเลยใช่ไหม เหมือนกับการตรวจเลือดปุ๊บเอาทำไมเลือดเป็นบวก แต่ไวรัสชนิดนี้มันหายได้ครับเพราะติดไวรัสไงครับ วิธีการของมันฝากบอกเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่าน นะครับ ทุกๆคนผมไม่รู้นะครับว่า เขาสร้าง มีการสร้างไวรัสชนิดนี้ขึ้นมาเองหรือว่ามันขึ้นมาเองเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ยังไม่มีใครทราบแน่ชัด รู้แต่ว่ามันมาจากจีน มาจากอู่ฮั่น นะ พยายามบิดเบือน จากโคโรนาอู่ฮั่น เปลี่ยนชื่อเป็นโควิดเพื่อไม่ให้โจมตีเมืองอู่ฮั่น พยายามล้างความผิด ไม่ให้คนพูดถึงจีน คือต้นเหตุ เขาไม่ยอมให้มีการพูดถึง วัคซีนต่างๆนะครับ มีการทำไวรัสพวกตัวนี้ขึ้นมาวัคซีนต่างๆน่าจะมีอยู่แล้วแหละ แต่เหมือนจะถูกปิดกั้นไม่ให้ใครพูดถึง ไม่ให้เรารู้ว่าวัคซีนมี คนที่เขาร่ำรวยคนที่เขามีเงินทองนะครับ คนส่วนน้อยอาจจะรอด ส่วนครอบครัวทั่วไปถ้าใครยากจนก็คงต้อง ตามยถากรรมหรืออย่างไร หรือว่านี่จะเป็นรูปแบบของการที่บอกว่าสงคราม เป็นสงครามอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เป็นอาวุธชีวภาพเป็นไวรัส สำหรับมาเข่นฆ่าผู้คนทั้งโลกเลยนะครับเอาบุคคลที่อ่อนแอเป็นการสแกนคนออกไปเหรอ นะครับ หาไวรัสมาล้มล้างเพื่อ ปกปิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมนุษยธรรมหรือว่ายังไงนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ นอกจากเมืองร้อนแล้ว นะครับแสง UV ก็คือแสงแดดบ้านเราเนี่ยครับ น่าจะเป็นอุณหภูมิที่ พอดีพอเหมาะ ที่เชื้อชนิดนี้จะไม่ลุกลามได้ง่ายเหมือนประเทศอื่นๆเขา เราถึงได้เปรียบเรื่องพวกนี้ ไม่ค่อยจะเห็นสาธารณสุขใดๆแถลง วิธีการรูปแบบ มีแต่จะล็อกดาวน์มีแต่จะปิดกั้นอย่างเดียวมีแต่จะให้ประชาชนเสียสละ ถ้าจะให้ประชาชนอย่างพวกเราเสียสละ14วันจริงๆ ทุกคนต้องเสียสละพร้อมกันทั้งหมดทีเดียว เพราะเมื่อถ้าคุณไม่เสียสละครั้งเดียวพร้อมกัน จะมีกลุ่มที่เสียสละและกลุ่มที่ไม่เสียสละ กลุ่มที่ไม่เสียสละก็มีความเสี่ยงกลุ่มที่เสียสละนะครับก็มีความเสี่ยงครับ เสี่ยงว่าจะได้นับหนึ่งใหม่วันไหน ฉันกำลังกักตัวได้10วันและอีก4วันจะรอด จังหวัดอื่นเข้ามาในจังหวัดเรามาติดอีกคน2คนก็นับหนึ่งใหม่อีก หรือไม่จริงครับ ซึ่งมันเป็นวิธีการครับลากเวลาออกไปอีกผมได้พูดไปแล้วเรื่องนี้ วิธีการที่จะช่วยเหลือ คนในประเทศได้นะครับ จริงอยู่ เศรษฐกิจไทยถามบอกว่าเศรษฐกิจไทยมีฐานเศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่จะเป็นรากฐานที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรง ครับ ไม่ล้มง่ายๆหรอกมีแต่คนบอกว่าไม่ล้มง่ายๆหรอก แล้วจะไปให้มันมีความเสี่ยงล้มทำไม ไม่พัฒนาให้มันแข็งแกร่งขึ้น โควิดเข้ากับปู่ย่าตายายเราเนี่ย นะครับเข้ามาในร่างกาย ถ้าท่านอ่อนแอเนี่ยซวยนะครับ เราก็ห่วงแต่ละหมู่บ้านเช่นกัน อย่าลืมวิธีการนะครับ ถ้ารับเชื้อเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการรับเชื้อในทางใดถ้าท่านกักตัวอันตรายนะครับ กักตัวเฉยๆอันตราย กักตัวรออาการเหมือนการเพาะเชื้อ ฉะนั้นในช่วงที่คุณกำลังรอ ไปหายาที่ ไม่ต้องเป็นยาหรอกเป็นน้ำขิงเป็นสมุนไพร ที่ขับเหงื่อคุณได้ ถ้าร่างกายคุณขับเหงื่อคุณได้ออกได้ นะครับ และร่างกายคุณมันจะสร้างภูมิคุ้มกัน ที่มากกว่าโควิด -19 จะไปทำลายได้ นี่คือสิ่งที่อยากบอกทุกๆท่าน ให้ช่วยๆกันนะครับช่วยๆกันดูแลคนที่ตัวเองรัก เพราะหวังพึ่งสิ่งอื่นก็คงจะยากนะครับ หวังพึ่งคนอื่นยากมากๆเพราะโควิด -19 นี่มันก็ไม่เลือก ใครอะไรยังไงหรอกนะครับ โอเคทักทายทุกท่านนะครับเข้ามา โอ้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ และทีนี้นะครับ ปัญหาดราม่าต่อมานะครับปัญหาที่จะล็อกคนบางกลุ่ม ซึ่งเขาเสียสละมาแล้วครั้งหนึ่ง เรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนนะครับ ร้านชาบูเขาก็โวยวายเช่นกัน ร้านอื่นๆที่เขาเคยปิดยอม คล้ายๆว่ายอมกลืนเลือดเลยล่ะนะครับขาดทุน ยอมทำตามที่รัฐบาลนะครับ ขอร้องว่าให้หยุดก่อน ยุติก่อน และทีนี้หลังจากนั้นมา ใครล่ะครับที่ไม่รับผิดชอบ ใครกันแน่ครับที่ไม่ดูแลใครกันแน่ที่เป็นตัวปล่อยปละละเลยครับ ปล่อยปละละเลยให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น เจตนาใดของพวกคุณผมไม่รู้ แต่รอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่ปล่อยปละละเลย ครับ เชื้อไวรัสชนิดนี้นะครับ เหมือนเราเอาประชาชนเป็นหนูทดลอง เราเอาประชาชนทั่วโลก เราเอาประชากรโลกเป็นหนูทดลองกับไวรัสชนิดนี้ นอกจากจะเป็นไวรัสที่ฆ่าคนแล้ว ยังเป็นไวรัสที่ทำให้คนทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้น ไวรัสแห่งความเกลียดชังครับ ไวรัสแห่งความน่าขยะแขยง ไวรัสแห่งความน่ากลัว ทุกคนกลัวนะครับ แสดงความกลัวออกมาชัดเจน ไวรัสที่ไม่เหมือนกับการมีอาวุธฉะนั้นมันคงไม่ต่างกับสงครามโลกครั้งที่3นะครับ มันคงไม่ต่างจากสงครามโลกครั้งที่3เลยในครั้งนี้ เพราะอะไรนะครับ ไม่ต่างจากสงครามโลกเพราะว่ามันมีการนะครับฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปเป็นจำนวนมากครับสร้างให้คนเกิดอาการหวาดกลัวหลอนนะครับ สมัยก่อนต้องวิ่งหลบกระสุนวิ่งหลบระเบิดก็มีความน่ากลัวอีกแบบหนึ่งตอนนี้ต้องหาวิธีกันตัวเองออกจากสังคม เพื่อที่จะให้มีจุดศูนย์กลางตามลำดับขั้น ประชาชนนะครับ ต้องอยู่บ้านใครบ้านมัน ล็อกใครล็อกมัน เป็นไวรัสที่จัดการกับกิจกรรมทุกๆกิจกรรมที่มีความสัมพันธ์ทางอารมณ์และความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะครับ เป็นไวรัสที่แบ่งแยกชัดเจนครับ เธอรักฉันเธออย่ามาใกล้ฉันนะ ถ้าเธอรักฉันไม่ต้องมาร่วมกิจกรรมด้วยกันและกันอยู่บ้านใครบ้านมัน ไวรัสที่ทำลายความรู้ ไวรัสที่ทำลายการพัฒนาทำลายความรู้ทำลายการพัฒนาแบบไหนไม่ให้น้องๆนักเรียนลูกหลานนักเรียนของเราได้ศึกษาได้ปกติ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียน ต้องเรียนที่บ้าน บ้านใครบ้านมันนะครับ ต้องให้เกิดสภาวะโซเชียล การกินอาหาร ต้องมีการสั่งนะครับ ให้มีบริการส่งถึงที่ ซึ่งมันเกิดขึ้นไวมากครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นไวมาก เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภค เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิต และคนส่วนมากนะครับ จะทำอย่างไรถ้าอยู่แต่บ้าน จะทำแบบไหนล่ะ บางคนก็ต้องใช้แรงงาน เพราะว่าคนส่วนมากทุกประเทศทุกทั่วโลกนั่นแหละ ต้องเป็นกลุ่มแรงงาน และถ้ามันยังคงอยู่แบบนี้ ถ้าคุณเป็นแรงงานไม่ได้ จะทำยังไง โรงงานแต่ละที่ตอนนี้ กำลังละส่ำเลยนะครับ ปิดยาวปีใหม่มา เปิดหลังจากปิดปีใหม่เนี่ยมาตรการต่างๆ ไปถึงไหน ความปลอดภัยของพนักงานที่จะเข้าโรงงานฝ่ายผลิตโรงหรือออฟฟิศหรือว่ากลุ่มงานใดๆ ที่เขากำลังจะเปิดเนี่ย มีมาตรการใดรองรับหรือยัง เมื่อคุณปล่อยให้ประชาชนได้นะครับ ปล่อยไปก่อนนะกลับบ้านไปก่อน มันร้ายแรงค่อยมาประกาศล็อกดาวน์ทีหลัง ก็อย่างว่าแหละครับ วิธี ป้องกันค่อนข้างที่จะ หลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักหนักหนาพอควรครับ ซึ่งทำแบบนี้แล้วเนี่ย ประชาชนทุกคน รับกรรมนะครับ ประชาชนรับกรรมนะ สภาวะภายนอก สภาวะของ เนี่ย บรรยากาศทั่วไป อยู่ในที่โล่งกว้างครับ ที่นี่ มีลมพัดสบาย แต่คน กลุ่มใหญ่นะครับต้องไปรวมตัวกัน แปลกนะครับ แม้กระทั่งน้องๆกลุ่มวีโว รวมตัวกันขายกุ้ง ขนตชด.ไปเป็นกองร้อย ขนตชด.กันไป ขนไปทำไมครับ ไปจับคนขายกุ้งครับ คุณขนไปนะครับชุดกองกำลังที่คุณขนไปนะ ระยะตัวก็ติดกันครับ มีวิธีการป้องกันไม่มี และจะไปปะทะไปจับกุมตัวต่อตัวด้วย ถ้ามันมี เชื้อไวรัสอยู่ใน สถานที่ที่ขายกุ้งนั้นจริงๆ มันก็ติดคุณไปด้วยแล้วครับ ก็แปลกใจนะว่าเหตุการณ์แบบนี้ที่มันเกิดขึ้น ในเมื่อไวรัสนะครับ มันไม่ได้แบ่งแยกนะครับ ว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่มันจะไม่เข้าไปสู่ร่างกายคุณ แต่คุณปล่อยให้ คนกักตุนอาหารแห่เข้าไปในห้างสรรพสินค้าเนี่ย บางคนบอกว่ารอบนี้ห้างเกือบแตก นะครับเมื่อช่วงปีใหม่น่ะคนไปแออัดกันอยู่ในห้าง เงินเข้ากระเป๋าใครครับทีนี้ กักตุนอาหารกักตุนนู่นกักตุนนี่ไว้เผื่อไว้ กลัวว่าจะถ้าระยะเวลาที่มัน เชื้อไวรัสนี้มันไม่หยุดมันไม่ยุติลง ปีที่แล้วเราเริ่มต้นตอนไหนครับ มีนาเมษาพฤษภา ยิ่งลากยาวไปยิ่งหนักครับ แต่ปีนี้ตั้งแต่เดือนธันวามา ไวรัสชนิดนี้ยิ่งได้ยินข่าวว่ามีการกลายพันธุ์ มันมีการกลายพันธุ์ โคโรนาเมื่อมันกลายพันธุ์แล้วเนี่ย ยาปฏิชีวนะที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยจะรองรับได้ทั้งหมดไหม มันจะฉลาดอะไรขนาดนั้นนะครับเชื้อไวรัส มันเกิดมาเพื่อจะฆ่าคนที่อ่อนแอ นะครับ เหมือนเป็นข้อตกลงว่าทุกๆคนทั่วโลก ประเทศไหนมีคนอ่อนแอมีคนป่วยอยู่ ก็เป็นห่วงคนป่วยอยู่ในที่อยู่ในโรงพยาบาลห่วงบุคลากรทางการแพทย์ครับ ที่เขาต้องสัมผัส ที่เขาต้อง โดนนะครับเพราะว่าที่โรงพยาบาลเนี่ย ถ้าไม่จัดโซนอื่น โรงพยาบาลจะแพร่เชื้อได้ไวมาก เป็นห่วงพยาบาลเป็นห่วงหมอเป็นห่วงบุคลากรทุกคนนะครับ น่าจะมีสถานที่ สำหรับการกัก นะครับ การกักตัวผู้ติดเชื้อและมีเจ้าหน้าที่ไปดูแล เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ก็ให้ไปดูแลอยู่ที่ จุดที่มีคน ไปพักอยู่ตรงนั้นแทนโรงพยาบาลครับ ถ้าการขยายตัวของโควิด -19 เนี่ยมันมีคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ควรย้ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยปลอดภัยสำหรับ ในผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในที่มีอยู่ปัจจุบันด้วย จะดีมากๆเลยนะครับถ้าทำแบบนั้น แต่ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือ ถามว่ามันอันตรายถึงที่สุดไหม มันก็มีสองมุม ทุกๆคนก็ยังเถียงกันอยู่ทุกคนก็ยังทะเลาะกันอยู่เหมือนกัน สองมุมนี้มันจะเป็นแบบไหน บางคนก็บอกว่า ควบคุมได้ ทุกคนต้องเสียสละ แต่ประเด็นมันก็ขึ้นอยู่อย่างที่ผมพูดนี่แหละ ไม่มีใครเสียสละทุกคน มีแค่บางกลุ่มเสียสละอีกบางกลุ่มไม่เสียสละก็จบ ไปไล่จับคน เหมือนกับว่าโคโรนาหรือโควิด -19 มันจะไป ติดแต่กลุ่มคนที่ทำกิจกรรมทางการเมือง ที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นหรือ ครับ ช่วงเที่ยงอย่างนี้นะครับ ทักทายทุกท่านนะมากินข้าวกินน้ำเดี๋ยวตอนเย็นนะครับ เราจะได้มาพูดถึงเรื่อง ประเด็นการเมืองกันต่อนะครับตอนนี้ก็เป็นห่วงทุกท่านนะครับ ช่วยเหลือกันเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 ด้วย ช่วย นะครับ ช่วยในเรื่องแบบแนวทางความคิด แนวทางวิธีการเราจะมาช่วยกันยุติหรือว่าย่นปัญหาลงมายังไงนะครับบุคลากรต่างๆเขาก็ทำงานเต็มที่แหละ บางคนก็ อยากกลับบ้าน อยากไปกอดลูกกอดเมียอยากกอดครอบครัว เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำเต็มที่ แต่กลุ่มที่ยังเล่นการเมืองกันอยู่ก็ยังเล่นการเมืองกันอยู่ไม่รู้จักจบจากสิ้น นะครับ หาข้ออ้างต่างๆ ในการมาจัดการฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันในเบรกหน้านะครับ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามา ครับ เดี๋ยวรอบเย็นจะมาในหัวข้อ การเมืองนะครับ ครับ โอเคเรามาคุยกันต่อเนาะในช่วงเย็น ช่วงเย็นไปตัวนะครับไปครับ ดูแลตัวเองดีๆ ใน ช่วง โควิด -19 นี้